เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมา บางครั้งเราก็อยากให้ application หรือโปรแกรมบางตัวนั้น เปิดขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ เรามาดูว่า Ubuntu นั้นสามารถทำได้อย่างไร มีวิธีการอย่างไร ให้เริ่มต้นที่ Dash Home จากนั้นพิมพ์คำว่า Start ให้มองหา application ที่ชื่อว่า Startup Application เมื่อคลิกลงไปแล้วให้รอ application เปิดขึ้นมา จากนั้นเครื่องมือจัดการการ Start Application ก็จะแสดงว่าตอนนี้เรามี application อะไรบ้างที่ Start ขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ ผมจะเปิด Terminal ขึ้นมาเพื่อทดสอบว่าถ้าเราจะเรียก Firefox ขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ จะต้องพิมพ์คำสั่งอะไร ลองพิมพ์ Firefox ลงไป เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้ว จากนั้นกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ ทีนี้ Firefox ก็จะถูกเรียกขึ้นมา ทำการคลิกปิดหน้าต่าง Firefox กลับมาที่ Startup Application เราจะทำการเพิ่ม Startup Application อัตโนมัติเข้าไป ด้วยการคลิกปุ่ม Add ทำการตั้งชื่อ application ที่จะ Startup ให้พิมพ์ชื่อลงไป จากนั้นที่กล่องข้อความ Command เราจะใช้คำสั่งที่เรียก Firefox ขึ้นมาสำหรับในช่องคอมเมนต์เราก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใส่ลงไปได้ พิมพ์คอมเมนต์ใส่ลงไป จากนั้นคลิกปุ่ม Add ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามี Startup Application ที่ชื่อว่า Firefox อยู่ในอันดับที่ สอง ให้เราทำการปิดหน้าต่างทั้งหมดออกไป ทดสอบโดยการรีสตาร์ทเครื่องให้ไปคลิกที่เมนู System จากนั้นเลือก Shutdown ทำการยืนยันโดยการคลิกปุ่ม Restart เมื่อ Ubuntu ทำการรีบูตระบบกลับเข้ามา จะเห็นว่านะครับ Firefox ก็จะสตาร์ทขึ้นมาหลังจากที่ระบบบูตเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าให้โปรแกรมสตาร์ทขึ้นมาอย่างอัตโนมัติในตอนนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ลองนำไปใช้ดูนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ